มาวะ
ซาตานมาแล้ว
มาแล้ว
เอ้ย หนูเปิดลำโพงใช่ป่ะ
เตรียมตัว รับแรงกระแทกเพิ่งกลับมาเล่นได้เลย
โอ้โหว้าว
I'm sorry I'm sorry please please
โคตรสบายใจเลยฟังแล้วชื่นใจจัด
อุ้ยมันเดินมาถึงก่อนพี่ว่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มาทำอะไรมาทำอะไรใจเย็น
พี่มีติพี่มีติ
เอาดิพี่เอาดิเอาดิ
สวยปะอันติไม่ได้ดูแล้ว
สวยครับ
สวย
อุ้ยมันมาแล้ว
กดอีไม่ทันเนี่ย
สวยคร
สวยั
บ
เย
ปืน
้บนหาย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 
<laughs> ปีศาจได้รับเจ็ดร้อยบาท
ชิปมันหลอนอยู่หลอนตลอดเวลา ต่อให้ไม่มีใครตอบโต้ก็จะหลอนต่อไป
โทษทีพี่ช่วงนี้นอนน้อย ฮ่าฮ่า ไปไหน
สวยมาก
ซาตานกันแน่แล้ว
What the fuck bro ไปดูเรื่องอะไรมาไปดูเรื่องอะไรมา
ปัด Facebook พี่
Facebook ไหนมันทำกันหลอนได้ขนาดนี้วันนี้ กูไม่เปิดเพจที่นั่นอีกเลย แย่ละ โอ้โห
สามสอง หนึ่ง
เฮ้ยโอ้โห
ว้าว เอ๊ะ เราไปกดสัญญาณแต่เมื่อไหร่ ว้าว
สวยชิป
Triple kill
ดี
ฮ่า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  สวยครับทุก
แพทริออนไม่ยอม
เอา
คน
ไปมันมาอยู่บน
เรื่องซาตานถือกำเนิดแล้ว
ฮ่าฮ่าฮ่า ฉันไม่ใช่แค่ปีศาจกระจอกกระจอก
What the fuck is that?
<laughs> เฉลยก็ได้พี่หนูดู Blue Exorcist มา
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ว้าว
โอ้โหแรงสัส
จี๊ดจี๊ดถึงใจ
ช่วยด้วย
โคตรแรง เป็นไงเจอซาตานของฉัน
<laughs>
หุยน่าเล่นสามคนได้เลยว่ะน่าเล่นแรงสามคนได้ว่ะ
นานะ สวัสดีครับผมคือเกย์
เออ
เห็นผมยีผมมีสามชีวิตในร่างเดียวนะครับ
ตัวอะไรอีกตัวอะไรอีกเป็นตัวอะไรอีก
<laughs> เป็นวารัสพี่ วารัสเป็นเกย์
วารัสเป็นเกย์เหรอ
ใช
วารัสเป็นเกย์ไอ้วารัสเป็นเกย์เหรอจริงปะเนี่ย
่ จริงพี่ อันนี้มันมีสาม
เอ้าเหรอมันมีมีรอด้วยเหรอนึกว่ามีแค่ ไอ้ไอ้นี่กับอะไรนะไอ้พี่ไพ่กับ พี่ดาบไอ้ไม่ใช่พี่ปืน
ใช่พี่วารัส
เกฟกับไอ้นั่นน่ะ
เป็นเกย์
เกฟกับ Twitch เออ เชี่ยแล้วเป็นเป็นเป็นแกง
แล้วเขามีในในร่างวารัสร่างเดียวมีเกย์สองคนแล้วก็มีซาตานตนหนึ่ง
ไอ้ดาคินเนี่ยพอรู้อยู่แต่ดาคินมันเป็นเกย์ด้วยเหรอวะ
ดาคินไม่เป็นเกย์พี่แต่ว่ามีเกย์อยู่ด้วยกับดาคิน
What โอ้ยตาย ไอ้นี่พอดีสัตว์เจอเรื่องเกย์วารัสกูไปเหวอเลยเอ้ย ไอ้เกย์วารัสทำกูดุ้ง
พี่ไปเปิดดู เอ็ม วี ได้นะเพลงเพราะมาก As We Fall แล้วพี่จะรู้ว่าความรักของเกย์มันช่างสวยงาม
เพลงอะไร ความรักของเกย์มันสวยงามอยู่แล้ว แค่ไม่ใช่ตอนจังหวะที่กูกำลังเล่นอยู่
<laughs>
แม่งเอ้ย
โซที จะเป็นเกย์มันห้ามกันไม่ได้หรอกครับ
เฮ้ยโอ้โห พลาดได้ยังไงวะมันแฟดไปก่อนหน้าแล้วแท้
เออ เอามาเดเอ
สวยเจอซาตานเกย์กูเข้าไปเป็นไง
อ โดน <laughs> สวัสดีครับผมคือเกย์แล้ววันนี้ผมจะมาฆ่าคุณ
ชิปแม่งเสพอะไรต่อวันบ้างถึงได้หลอนขนาดนี้วะ นี่เดี๋ยวดูไว้นะฮะคนเล่นเสพ TikTok มากจะเป็นอย่างนี้ผมถึงบอกกันว่าอย่าไปเล่น TikTok
<laughs> ไม่ใช่พี่
เมตอนเสพ TikTok มากๆก็เป็นอย่างนี้แหละ
<laughs> หนูไม่ได้เล่น TikTok
ชัวร์เลยอ่ะ โอ้ยแรง เดี๋ยวกลับไปรีมารับปั๊บเดี๋ยวมา
ได้ครับ
เออเหนื่อยว่ะ
เล่นเกมเหนื่อยแล้วครับพี่
ฟังเองหลอนเนี่ยเหนื่อยสุดเลย
<laughs>
อยากไปโบกไพรแฟกแล้ว เหี้ยแล้วเลนแบบเลนล่างคือเกย์คู่กับกระเทย nice man เลนล่างแม่ง represent pride flag ไม่ได้จริงหรอโอ้ เหี้ยแจเหี้ยเจโฟแม่ง
ฮ่าฮ่า
แปดสวยพี่อันตีได้
<laughs> ฮ่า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 
โอ้ยอย่างสวยเลย
สวยมากครับ
เฮียเจออ๋อไป
คุณกระเทย
เจอคู่กระเทยเกย์เข้าไปเป็นไงล่ะมึง
<laughs>
Represent the Pride Flag โคตรเท่
อู้ปีกาปีกา
โอ้ยหยาบ
ว้าว ว้าว
หืม เอาเอา
เข้ามาในดงเฟกเกอร์อย่างนี้
เอาจากเป็นมั่วกลายเป็นไม่มั่วแล้วก็โดนกันไปหมด
อุ้ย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 คนนี้คนนี้อะไรคนนี้อะไรเอาไว้เอาอะไร
เอาเดี๋ยวมัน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 เอาฮาร์ติวเดี๋ยวนั่นไงมันเอาฮาร์ติวครบเลย
โอ้โห อุ้ยแต่ดูโหดจริง
เดี๋ยวจะเริ่มเป็นปัญหาละ ฮาตาแม่งปั๊มฮาร์ติวไว
อืม
แต่ต้นเกมแม่งเหนื่อยจริง โดนขอดูหีไปทีนึง
<laughs> นะครับ
สวยจัดเข้าข้างหลังแต่ไม่ได้สักตัวเข้าข้างหลังสวยมากเลยอาเซียตะเกีย แบบยื้อเอาไว้ได้สี่ตัวเลยแต่เราดันปิดไม่ได้เสียดายสัตว์
อืม
เอา พี่ดูคนนึกว่าเข้าจริง
อุ้ย
สวย
ไปไหนจ๊ะ
เยลีซินไม่จะเล่นกลไม่บอกพี่
<laughs>
execute
พี่ดูไม่ทันเลยอย่างเงี้ย แล้วพิมพ์น่ารักมากจีจีครับ แต่ชื่อ ขอดู
แล้วแม่งเดินตามพี่ตลอดเวลาเลย แม่งอยากดูแบบเซราฟีนมากๆอ่ะ Jesus Christ
<laughs>
สั่นกลัวแล้วขอรับ